จ้า มื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์เนาะค่ะ พ่อจ๋ากับลูกจ๋า โอ้ย อีหล่าอ๊ะอายนี่ สุดยอดอีหลีค่ะ น่ารักอีหลีเด้อค่ะ บ่แม่นน่ารักธรรมดา น่ารัก น่ารัก น่ารักมากๆ เนาะ แฟนคลับ FC ผู้ใดที่บ่รักน้องอ๊ะอายนี่ก็ถือว่าใช้ไม่ คือแบบตาบ่ถึงเนาะค่ะ ตาบ่ถึง ตาบ่ถึง เด็กน้อยคนนี้นะ พรสวรรค์เพิ่นดีมาก วาสนาเพิ่นดีมาก สุดยอดอีหลี ยอมรับในวาสนาในพรสวรรค์ที่เพิ่นมีในตัวเพิ่นเนาะ สำหรับน้องอ๊ะอาย พรสวรรค์หยังในตัวเพิ่น พรสวรรค์ในการร้องเพลง เสียงเพิ่นดีมากๆ เสียงเพิ่นแบบมีพลังแบบมากมายอีหลี สำหรับน้องอ๊ะอายของเฮา สกุณาภรณ์ของเฮาเนาะ เสียงมีพลังเหมือนเสียงเหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะ ยอมรับเลยค่ะว่านี่เนาะ เด็กน้อยที่เพิ่นมีความกตัญญู เด็กน้อยที่เพิ่นแบบฮู้จักความเนาะ บอกนอน บอกได้ สอนได้ นี่แหละ เพิ่นก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ทุกคน บ่ว่าสิเป็นย่า บ่ว่าสิเป็นพ่อ บ่ว่าสิเป็นไผก็ตาม เพิ่นก็รับฟัง นี่ล่ะ มันเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองได้ก็เพราะสิ่งนี้ล่ะค่ะ น้องอ๊ะอายของเฮานี่ คือมันหายากเนาะค่ะ เด็กน้อยที่อีแบบ ที่อีขยัน แล้วก็มีความอดทนสูงอย่างน้องอ๊ะอายเนี่ยมันหายากค่ะ ที่ผ่านๆ มาที่เฮาเห็นกันเนาะ เด็กน้อยซุมื้อนี้มันก็ล่อแหลมไปเบิดแล้ว มันก็แบบในสังคมของเฮาทุกมื้อนี้ก็คงผู้ใดก็สิเห็นเนาะว่าเด็กวัยรุ่นทุกมื้อนี้ก็เอายาก เอาอยู่ เอาบ่ค่อยนั่นแล้วเนาะ ผู้ใดที่มีวาสนาที่มีลูกดีได้คือจั่งน้องอ๊ะอายนี่ ก็ถือว่าเป็นบุญมหาศาลเด้อค่ะ เป็นบุญมากๆ สำหรับผู้ใดที่มีลูกแบบดีเหมือนน้องอ๊ะอาย คนดีเนี่ย ความดีเนี่ยมันเฮ็ดยากเด้จ้ะ มันบ่แม่นเฮ็ดง่าย แต่ความชั่วนี่มันเฮ็ดได้เยอะแยะมากมายอีหลี ถ้าว่าผู้ใดบ่คิดบ่ไตร่ตรองให้มันดีเนาะ นี่ล่ะ มันก็บ่ได้อยู่ที่สิ่งแวดล้อมเด้ค่ะ มันอยู่ที่ตัวบุคคล น้องอ๊ะอายก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ไม่ได้มีอะไรที่เพอร์เฟกต์ แต่น้องอ๊ะอายก็สามารถเป็นเด็กดีได้ เป็นเด็กที่กตัญญูได้ มันอยู่ที่ตัวของแต่ละคน นี่ล่ะ ก็ถึงอยากให้ว่า ให้วัยรุ่นยุคนี้มอง คือมองน้องอ๊ะอายให้เป็นไอดอล มองน้องอ๊ะอายให้เป็นต้นแบบนี่ ทั้งทำงาน ทั้งเรียนก็สู้ อดหลับอดนอนแค่ใดก็สู้ บ่เคยแบบ ไม่เคยหวาดหวั่น ท่านเถาะ สำหรับน้องอ๊ะอายที่เห็นผ่านๆ มาเนาะค่ะ นี่ล่ะ เพลงของอีหล่าเนาะ สะออนเพลงอีหล่า หลานย่างามแท้นี่ เพลงน้องอ๊ะอายเนี่ย สุดยอดอีหลีเด้อค่ะ เพลงนี่บ่ทันโดนเด้อค่ะ ร้องออกมาบ่ทันโดนค่ะ อู้ หลานย่างามบ่นี่ 2 ล้านวิวแล้วค่ะ อู้ย มาแสดง ข้อยก็ดีใจนำน้องอ๊ะอายเด้ ดีใจนำหลานน้อยอีหลีค่ะ ดีใจสุดๆ ดีใจกับอีหล่าน้อย ดีใจกับพ่อจ๋าที่ลูกสาวเพิ่นร้องเพลงได้เสียงดีมาก ร้องเพลงได้ม่วนมาก สะออนอีหล่าเก่ง น่ารักมากๆ เสียงใส ร้องเพลงม่วนคัก แฟนคลับ FC นี่ คอมเมนต์เข้ามาแบบรัวๆๆเลยค่ะ แบบดีใจกับน้องอ๊ะอายเนาะ ดีใจจนบ่รู้ว่าอีบรรยายคำใด คือจั่งข้อยก็ดีใจจั่งซี้นะ เห็นเพิ่นแล้วก็ปลาบปลื้ม หลานย่างามบ่นี่ โอ้ย เสียงเพิ่นนี่เนาะ มันประทับใจล่ะค่ะ มันประทับใจ มันเฮ็ดให้แบบแฟนคลับ ที่ว่าข้อยเชื่อเลยว่าแฟนคลับ FC หลายๆ ผู้หลายคนที่ฮักน้องอ๊ะอายนี่ ข้อยเชื่อเลยว่ามันมาจากพลังเสียงของน้องอ๊ะอาย มาจากความน่ารักของน้องอ๊ะอายเอง มาจากตัวน้องอ๊ะอายเองนี่ล่ะ นี่พ่อนกพงศกรนี่ บอสนกพงศกร หรือน้องนกพงศกรนี่ เพิ่นก็เป็นคนที่มีบุญวาสนาเนาะ ที่เพิ่นได้ไปรับเอาน้องอ๊ะอายมาเลี้ยงดูเป็นลูกนี่ เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นก็มีบุญคือกัน น้องอ๊ะอายก็มีบุญอีกส่วนหนึ่งที่มีพ่อ ที่มีแบบพ่อ แบบพ่อนกเป็นพ่อซั่นเถาะ ซึ่งพ่อคนนี้มีแต่ให้ มีแต่ให้ ไม่เคยเอาเปรียบซั่นเถาะ ผู้ใดคอมเมนต์มาว่าให้จั่งใด ก็บ่เคยไป บ่เคยสน แล้วก็ชี้แจงให้เข้าใจทุกเรื่องสำหรับเรื่องของน้องอ๊ะอาย บางคนก็สิว่ากินเงินกินทองลูก สำหรับบอสนกนี่ มีแต่เลี้ยงดู มีแต่ให้ มีแต่เพิ่ม โตขึ้น เขาจะได้สบาย นี่ล่ะ คือเขามาเกิดมาเป็นลูกบอสนกนี่ ถือว่าเขามีบุญมากๆ สำหรับน้องอ๊ะอายเนาะ นี่ ฟังให้ เห็นบ่ แค่นี้ละพอเนาะ ฟังหลายบ่ได้ดอกค่ะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์มันสิมาหายายแสงค่ะ เอาเบิ่งน้องร้องก็พอละค่ะ แค่นี้ก็ทะลุ 2 ล้านวิวแล้ว ดีใจนำอีหล่าคักๆ ค่ะ ดีใจอีหลีค่ะ ดีใจสุดๆ ค่ะ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยหลานน้อยเด้อ ให้เฮงๆ ปังๆ ตลอดไป เลี้ยงย่า ดูแลย่าให้ดีที่สุด พอแล้วเนาะ ข้อยให้ฟังหลายกว่านี้บ่ได้ มันสิติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวก็สิหาว่าข้อยจั่งซั้นจั่งซี้อีก โอ้ย มันยากเด้ค่ะ กับช่องนี่ค่ะ กับเพิ่นบ่เข้าใจเฮา เพิ่นก็คิดว่าแต่เฮาเอาเพลงเพิ่นไปขายไปนี่ มันบ่ได้เนาะค่ะ เอาเบิ่งน้องโชว์ก็พอละค่ะ สุดยอดบ่ค่ะ นี่ล่ะ ข้อยก็ว่าพ่อแม่แฟนคลับ FC พุ้น ถ่ายรูปอยู่หน้าฮ้านเพียบเลยค่ะ มองเห็นอยู่พุ้นค่ะ สุดยอดอีหลีค่ะ โอ้ย หลานย่างามบ่ 2 ล้านวิวแล้ว ยินดีกับน้องอ๊ะอายจริงๆ ค่ะ ยินดีมากๆ ค่ะ พ่อแม่แฟนคลับ FC ก็ส่งกำลังใจมาให้ ยินดีกับน้องอ๊ะอายด้วยค่ะ เฮงๆ ปังๆ จ้าพุ้นน่ะ คอมเมนต์น่ะ ยินดีด้วยลูกตัวเล็กๆ ได้ 2 ล้านวิวแล้ว เย้ น่ารักสุดๆ แม่นค่ะ ผู้ใดก็ต้องดีใจนำอีหล่าน้อย เต้า บอสน้อยของเฮาเนาะ ทุกคนมีแต่ความยินดี ผู้ใดที่มันบ่ยินดีนั่นก็ถือว่า โอ้ย หูฝาดตาฝาด เขาเอิ้นคนบ่มีความสุข แต่คนเพิ่นมีความสุขนี่ สิ่งที่ดีที่เด็กทำได้ เราต้องยินดี เราต้องสนับสนุน เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารมาเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟังส่ำนี้ล่ะ หากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายแสงแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า